อุ้ยเหี้ยโคตรเร็วเลย วิ่งไปโคตรเร็วเลยดูดิ เฮ้ย เอารถไปดีกว่าเร็วกว่าอีก โคตรเร็วอะ มีคนวะ ต้องมีเพื่อนมาอีกแน่นู่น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  ที่มันทำเพื่อนเราอะ บังคับยากชิบหายเลย ตามครับตามตามตาม จะไปไหนมัน เอารถเหมือนกันเลยชิบหายละ ชิบหายละ โอ้โหหลังเข้าด้วย โอเค เฮ้ยอย่างเท่เลยเมโลด้วย ไอโคโน่ใน Free Fire นี่วะ One two here เยมาแล้ว อ๋อ ก่อนเปิดไม่ได้ อุ้ยได้อะไรวะเอไม่ใช่เอเค อุ้ย ตีนมา อุ้ยเหี้ย เหี้ยเอ้ย มาดิมา มา มา ยิงยากอย่างเว้ย ดาว เชี่ยเชี่ยเข้าบ้านก่อน ไอ้เหี้ยจุดเด่นรถตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่โกงมากเว้ยทุกคน มันเป็นอะไรที่โกงมากโอ้โห มันโคตรโกงอะบอกเลย เห็นไหมวะ มันโกงอะต้องเดี๋ยว ยิงไม่ได้วะ ผมสู้มันไม่ได้อะแบบมันใช้นี่โกงมากเฮ้ยอะไรวะ จุดไหนวะ ต้องลงไปสู้อ่ะเดี๋ยว มันเอาผมจะเลยวะ อยู่ไหนวะ มาทางนี้ดิ มีคนขี่อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรแรง อุ้ยอุ้ย มันโค้งเกิน อุ้ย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  โคตรโกงอะบอกเลยเหี้ย ไม่โดนเลย